สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโครงการบ้านจัดสรรสวยๆมานำเสนอนะครับ เป็นโครงการชื่อว่าบ้านมีพร้อมนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยอง เป็นบ้านแฝด2ชั้นนะครับ บนเนื้อที่เริ่มต้น 40 ตารางวานะครับ ในโครงการก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ซอย 6 ตำบลนิคมพัฒนานะครับ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะครับ ตัวบ้านมี 4 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ แล้วก็มีที่จอดรถได้ 2 คันนะครับ มีครัวให้ด้วยนะครับ ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ 2,099,000 บาทนะครับ เนื้อที่ 40 ตารางวา ตกราคาตารางวาละ 14,000 บาทนะครับ ถ้าท่านซื้อตอนนี้นะครับ มีของแถมทั้งหมด 12 รายการให้ด้วยกันนะครับ ก็มีปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ ต่อเติมหลังคาแล้วก็เคาน์เตอร์ตามแบบให้นะครับ มีถังน้ำสำรอง 700 ลิตร 1 ถัง ปั๊มแรงดันคงที่อีก 1 ตัวนะครับ มีกล้องวงจรปิด Wi-Fi 4 ตัว แล้วก็ปูวอลเปเปอร์ห้องรับแขกให้ 1 ชุดนะครับ มีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ แล้วก็เครื่องปรับอากาศให้นะครับ แล้วก็มีวิศวกรตรวจรับบ้านให้นะครับ แล้วก็มีเงินผ่อนดาวน์ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายวันโอนก็คนละครึ่งนะครับ กับเจ้าของโครงการ ท่านใดสนใจก็ติดต่อคุณ anny นะครับ 062-318-5403 หรืออีกเบอร์หนึ่งที่ 084-010-2292 สามารถติดต่อผ่าน line ได้นะครับที่ annyabby นะครับ ANNYABBY ขอบคุณครับ